สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ อังกฤษกับเยอรมันนะคะ รัสเซียยังเนาะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ7กับ0นะคะ ตัวกันตัวรองก็คือ3กับ6เนาะ7ก็รูด7 0ก็มี0รูด0เนาะ3ก็มี3 0 3 1 3 2 3 3 3 4 3 6 3 7 3 9เนาะ6ก็6 0 6 2 6 3 6 4 6 6 6 6 7 6 9เนาะ3ตัวก็4 7 1 6 3 9 7 0 6 1 4 0 7 3 9 4 6 0 4 0 2 2 6 0 9 3 0ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เพราะว่าหุ้นของเราไม่เคยหลุดเลยเนอะอังกฤษเยอรมันนี่ยิ่งเข้า ตรงเข้าโต๊ดดี ต่อไปเป็นของเยอรมันตัวเด่นก็3กับ6นะคะ เลขจะไม่ต่างกันมากเนาะมันจะออกคล้ายๆกันนี่แหละ ต่างกันก็คือ7กับ5เนาะ เยอรมันของเรานี่ตัวแรกเกือบหวิดนะงวด เมื่อวันศุกร์นะ903ของเรา103เนาะโอ้ยเกือบถูก3ตัวตรงๆวันนี้เอาใหม่เนาะวันนี้ขอให้ถูก3ตัวตรงๆเนอะ3กับ6ตัวเด่นนะคะก็30 32 33 36 39 35เนาะ60 63 66 68 69 00 02 03 06 09แต่เราใส่ตัวแดงๆไว้ข้างหน้าเนาะ3ตัวเนาะ2 3 6 9 0 3 0 9 0อย่าลืมนะมันอยู่เสาร์อาทิตย์มันอาจจะมาตัวเดิมเนาะ5ก็5 1 5 3 5 5 5 7 5 9 3ตัวก็3 6 0 6 0 2 3 5 1 3 5 7 7 5 5 3 1 9 8 6 0 4 6 0ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเนาะเข้า3ตัวตรงๆเนอะโชคดีทุกคนนะคะ ก็อยากให้ถูกทุกคนเนาะไม่อยากให้เสียเงินเนาะ360นี่มันเลขตัวเดียวกันเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะรูดก็รูดได้เด้อซื้อ3ตัวนี่360ได้เลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ